สิพอดเนาะพอสิพอดแล้วแล้วก็แห่ออกข้างนอก วัฒนธรรมเนาะทุกคน วัฒนธรรมก็จะประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ พอดแล้วเราก็ยังแถวด้านข้างเป็นน้ำพุเนาะทุกคนเนาะ อันนี้ก็คือเป็นองค์พญานาคเด้อทุกคนสละพามาเบิ่งด้านในเนาะทุกคนเนาะ ก็บ่ได้มีอิหยังแปลกไปเนาะอาจสิเป็นยามมื้อแลงที่แบบมันสิ อันแปลกกว่านี้เนาะทุกคนเนาะ นี่ทุกคน อันนี้ก็เป็นบริเวณด้านในเนาะทุกคนเนาะ เนาะทุกคนเนาะ ก็สิประมาณนี้เด้อมีน้ำพุ <laughs> สบายดีทุกคนสวัสดีค่ะทุกคนมื้อนี้มาพบกับช่องสาวหลา Channel เนาะทุกคนเนาะ ทุกคนเปิดแล้วเด้อปีท่องเที่ยวลาวปีสองพันยี่สิบสี่เนาะทุกคนเนาะอยู่ที่วัดมหาโชคเนาะทุกคนเนาะเมืองอาจสะพังทองตอนนี้ก็เป็นพิธีเปิดงานของวัดมหาโชคเนาะทุกคนเนาะเป็นปีท่องเที่ยวลาวเด้อทุกคนสาวหลาสิพาทุกคนเบิ่งรอบๆงานเนาะทุกคนเนาะว่าเขาเจ้าอ่ามีหยังแหน่เนาะทุกคนเนาะ อันนี้ก็คือเป็นพิธีเปิดเนาะทุกคนเนาะ ก็มีน้องๆนักเรียนแล้วก็มีสาวหนุ่มมีพ่อแม่ประชาชนมาช่วยกันเนาะทุกคนเนาะ ก็หลายบ้าน หลายบ้านเขาเจ้าก็มารวมกันเนาะสิมีนักเรียนแน่เนาะทุกคนเนาะ กองอีตุก นี่ทุกคน พากันย่างเขามาเนาะทุน แห่เขามาแต่หนาอันทั้งหนาหมู่งานเนาะทุกคนเนาะเพื่อสิไปแห่เขาวัด มีมีน้องๆนักเรียนนำเนาะทุกคนเนาะ อันนี้คือน้องๆนักเรียนเนาะทุกคน นี่ทุกคน สลาก็มากับคนน้อย ย่างขึ้นไปเนาะทุกคนมากับคนน้อยแดดก็แดดต้องกางร่มเนาะทุกคนเนาะ อ้อมรอบไปด้วยป่าเด้อทุกคนเพราะว่าอยู่วัดอยู่ป่าเนาะ แต่บ่ถึงขนาดว่าอยู่กลางป่าเนาะทุกคนเนาะ วัดป่ามหาโชค อันนี้ก็เป็นบริเวณวัดเนาะทุกคนเนาะ พอมาฮอดนี่ก็เป็นบริเวณวัดเนาะทุกคน พระเจ้าก็สิมารวมกันอยู่วัดก่อนเนาะทุกคนเนาะ
อาหับพรก่อน สุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีสนิจังวุธาปัญจายโนจัตตารโรธรรมาวัฏ
อืม อันนี้อาจสิเป็นอ่า
ทำด้วย
ค้อนกล้องอีตุ้มหรือบ่ก็บ่ฮู้เนาะทุกคนเดี๋ยวเบิ่งไปนำกัน
ขับ คำคูณหักมีเด้อแม่เด้อ
แดดเนาะทุกคน อันนี้ก็เป็นบริเวณวัดเนาะทุกคนเนาะ
อาแห้งๆเด้อแม่ซื้อยังเด้ๆแม่มาหันซื้อยังบอกเลย แม่ออกคมมะลีเท่าเด้อ เก้าพันกีบและแม่มีเฟอมีมีมีน้ำปลาร้าเด้อลูกเด้อ
นี่เนาะทุกคน ฮอดแล้ว
กินแล้วก็เมียนมากตัวดีอย่าถิ่มหัวขีดได้
วัดป่ามหาโชคสังวานพวงสวรรค์เนาะทุกคนเนาะ
กินแล้วมีทั้งเหยื่อ เอออย่าเป็นนิสัยคนลาวเด้อ
สละสิพาทุกคนย่างเข้าไปเบิ่ง
กินแล้วถิ่มหัวขีดอาจารย์บ่มาไปลูก
พระองค์นี้เนาะทุกคนเนาะแต่สละก็ยังบ่ฮู้ชื่อเพิ่นเนาะทุกคน
เออกินแล้วให้เมียนตัวดี เออกินแล้วก็เมียนตัวดีเมียนมาตัวดีอย่าถิ่ม
แต่สละสิพาทุกคนย่างเข้าไปเบิ่ง
ว่า ที่เป็นเศษตายไปเป็นเศษ
อันนี้ก็ทราบว่าเป็นหม่องเช็คอินใหม่เด้อทุกคน
ลูก เมียนตัวดี
เป็นหม่องเช็คอินใหม่ของเมืองอาจสะพังทองเลยแหละ
แมวแมวกับผม
ก็ถือว่าเป็นวัดที่ดังอยู่เนาะทุกคนเนาะ
อย่า ตายเด้อกายไปกาย
เพราะเพิ่นมีลูกศิษย์ลูกหาหลายเนาะทุกคน
ลงมาแล้วมาผูกแขน
เพิ่นสิแบบอ่าช่วยเสริมดวงแบบอ่าช่วยอัน
เก้าทูบเจ็ดสีกับไหว
โดย ในด้านการโศกการลาภนะทุกคน
ทูบแดง
แล้วแต่ว่าจิตใจไผสิแบบ ศรัทธาเนาะทุกคนเนาะ นี่ทุกคน อันนี้ก็เป็นวัดเอ้ยเป็นเป็นวัดมหาโศกเด้อทุกคนอันนี้ก็เป็นพระ นี่ทุกคน ตั้งตนาดอยู่กลางแม่น้ำเนาะทุกคนเนาะ รอบข้างก็เต็มไปด้วยแม่น้ำ ใครมาอัน ไกลไปไกลมากับมาแวะเวียนได้เด้อ ไปเดี๋ยวสละสิพาทุกคนไปเบิ่งอีกโซนหนึ่งเนาะ ทุกคน <laughs> มันฮ้อนเนาะทุกคนเนาะสละก็เลยต้องกางร่ม ว่ามาช่วงแดดพอดีเนาะทุกคนเนาะนี่ ด้านหลังก็สิเป็นพระเนาะทุกคนเนาะ สละพามาเบิ่งเนาะทุกคนเมื่อวานนี่สละมาหายังบ่แม่นเป็นมือเปิดงานเนาะทุกคนเนาะมาเมื่อนี้เป็นมือเปิดงานเนาะทุกคนเนาะสละก็มากับคนน้อย อ่าพอเปตตี้ไปอ่าออกให้งานร่วมเนาะทุกคนเนาะไปอัน เห็ดอ่าเห็ดทางนะทุกคนยังบ่ทันแล้วไปทุกคนเดี๋ยวสละสิพาไปเบิ่งดัน อันนี้ก็เป็น รอบๆเนาะทุกคนเนาะ อันนี้ก็เป็นบริเวณงานเนาะทุกคน ส่วนนี้ก็เป็นแบบมงที่แบบเขาเจ้าอัน อ่าเป็นคันหมักเบ้งนะทุกคนเผื่อสิไปบูชาพระเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวสละหาอัน น้องสาวสละบ่ฮู้อยู่ไสเนาะ เดี๋ยวสละพาไปเบิ่งเรื่อยๆ อันนี้ก็เป็นบริเวณวัดเด้อทุกคน อยู่อยู่บ่อนนั่นอาจจะเป็นโรงทานเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวสละสิย่างไปเบิ่งเนาะ เพราะว่าเพิ่นสิเปิดโรงทานเนาะทุกคนเนาะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศรอบๆของวัด อ๋อเห็นแล้ว <laughs> เขาไปอยู่ใส่
เอามาเมื่อยเอาน้ำเย็นเด้อสิเบิดแต่น้ำเนี่ยเอาขายดี
ขายดี
ขายดีขายดีน้ำเย็นเหนียวรถนี่ลูกน้ำเย็นเอารถ สิเบิดแล้วน้ำเย็นเหนียวรถ
อันนี้เพิ่นก็เปิดโรงทานเนาะทุกคนฮะ โรงทานเอาเลยแลกกันน้ำยา
เอารถน้ำเย็นลูกจับเอารถ
จับเอาเลย
จับเอาจับเอา
เพิ่นเปิดโรงทานเนาะทุกคน
สิเบิดแล้วนี่เอารถเด้อนี่เด้อ
เดี๋ยวสลาสิเขาไปเอาน้ำเนาะ ไปเนาะทุกคน เดี๋ยวสลาสิพาทุกคนไปหม่องที่เพิ่นแจกโรงทานเนาะทุกคนเนาะ เห็นเพิ่นว่าว่าจะมีพวกอ่าน้ำพวกอ่า ข้าวปุ้นเนาะทุกคนเนาะที่เพิ่นแจกโรงทานเนาะไป เดี๋ยวเราจะไปกินลงกินอาหารโรงทานกันเนาะทุกคนเนาะ อันนี้ก็เป็น บริเวณของวัดเนาะทุกคนเนาะ นี่ ส่วนหลายเพิ่นเพิ่นก็สิมาเฮ็ดแบบเป็นโรงทานเนาะทุกคนเนาะ มีข้าวจี่โรยนม เอามาเที่ยว ปีป้ายแล้วอันนี้ ไปเดี๋ยวเรา ไปเรียนแถวเอาลงทาน มันตาสิได้ง่ายอยู่บ่ นี่ทุกคนอันนี้ก็เป็น บริเวณเพิ่นแจก แจกของฟรีนะทุกคน เปิดโรงทานเนาะ สลาว่าสิมาต่อแถวเอาของฟรีเนาะทุกคนเนาะแต่สุดท้ายแล้วพอมาเบิ่งแล้วเขาเจ้าบ่ต่อแถวกันทุกคนเขาเจ้าแบบเฮ็ดมั่วเลยเนาะทุกคนถ้าหากว่าเป็นอยู่ประเทศไทยเขาเจ้าสิต่อแถวเนาะทุกคนเนาะแต่ส่วนหลายอยู่ประเทศลาวเขาเจ้าสิบ่ต่อแถวเนาะทุกคน สลาก็เลยเข้าไปบ่ได้ดอกสลาก็เลยลอยถอยออกมาเนาะทุกคนเนาะใจจะศรัทธาเนาะเพิ่นก็แบบมาแจกข้าวปุ้นแจกขนมเนาะทุกคนเนาะ เปิดเป็นโรงทานเนาะคนเนาะทุกคนเนาะ
เฮ้ย เฮ้ย น้ำมาไปถวายเพิ่นเลยเพิ่นเลย
นี่ทุกคน อันนี้คือเป็นด้านในเนาะทุกคนแต่สละมาด้านขางเนาะมื้อนี้ มาด้านขางมาเบิ่ง แถวด้านขางเป็นน้ำพุเนาะทุกคนเนาะ อันนี้ก็คือเป็นองค์พญานาคเด้อทุกคนสละพามาเบิ่งด้านในเนาะทุกคนเนาะ ก็บ่ได้มีอิหยังแปลกไปเนาะอาจจะเป็นยามมื้อแลงที่แบบมันสิ อันแปลกกว่านี้เนาะทุกคนเนาะ นี่ทุกคน อันนี้ก็เป็นบริเวณด้านในเนาะทุกคนเนาะ เนาะทุกคนเนาะ ก็สิประมาณนี้เด้อมีน้ำพุ <laughs> มากันมาถ่ายรูปเด็กหน่อยค่ะ อันนี้ก็คือวัดมหาโศกพวงสวรรค์เด้อทุกคน สาวหล้ามาพามาถ่ายให้เบิ่งเนาะทุกคนเนาะ พามาชม ทุกคน อันนี้ก็เป็นหม่องถ่ายรูปเนาะทุกคนเนาะ เขาเจ้าสิรับถ่ายรูป
ว่ายังเด้ไม่ออก
ก็สิประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ
จากคำนี้มาต่อยอด
อันนี้ก็เป็นทางเขาเนาะทุกคน
เออไม่ออกวิมาต่อยอดอยู่หาสิบพันกี
นี่สละสิพายางขึ้นไปเห็นบนเนาะ
เด้อขอให้มีโชคมีชัยมีเงินมีทอง
อันนี้เป็นด้านในวัดเด้อทุกคนเด้อ อันนี้ อันนี้ก็เป็นรอบๆ
เอามาอีกแล้วแก้วแสน
สละสิพา ขึ้นไปในนี้เนาะทุกคน
งามมันเรารับถวาย
ไปด้านบนเนาะทุกคนเนาะ ทุกคน
คำแถวลังไหลมาเทวดา
เด็กๆก็พากันมาถ่ายรูปเนาะทุกคนเนาะ อันนี้คือเป็นวัดมหาโชค บ้านโชคไซทุกคน เจ้าก็กำลังหลั่งไหลกันมาอากะบ่ายเนาะทุกคนเนาะ ขึ้นไปนำข้างบนก็สิเป็นหม่องแบบ น้ำตกตาดนะทุกคนน้ำตกอ่ะ สลาก็เอิ้นน้ำตกตาดเนาะบ้านสลาเอิ้นบ้านสลาเอิ้นว่าน้ำตกตาด อันนี้เป็นมุมน้ำตกนี่ที่สร้างขึ้นมาเอง สร้างขึ้นมาเองเนาะทุกคนเนาะ นี่ ไปทุกคนเดี๋ยวสลาสิพาย่างขึ้นไปเบิ่งด้านบนเด้อ เขาเจ้าก็พากันมาถ่ายรูปเนาะทุกคนเนาะ เขาเจ้าก็มาถ่ายรูปเนาะทุกคน อันนี้ก็เป็นมื้อที่เขาเจ้าเปิดงานเนาะ เป็นมื้อที่เขาเจ้าเปิดงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะทุกคนเนาะ
โถงเก้าพัน
ทุกคน
โดย
อันนี้คือเป็นแบบอันจุดไฮไลท์มุงที่แบบ อันนี้เลยนะทุกคนเนาะ จุดเด่นเลยนะว่าง่ายๆก็แบบ อยู่ในนี้ก็คือเป็นหม่องจุดเด่นเลยเนาะทุกคนเนาะ เป็นหม่องถ่ายรูปเป็นหม่องอันเช็คอินเลยแหละหม่องนี้ หม่องไฮไลท์เลยแหละหม่องนี้ทุกคน เพราะเขาเพิ่นก็ตกแต่งขึ้นมาแบบ อ่าธรรมชาติเนาะสวยงามดี ป่าทุกคนเดี๋ยวสละสิพาขึ้นไปเบิ่งข้างบนเด้อ อันนี้ก็เอาเอาหินมาเรียงกันเป็นสะพานเนาะทุกคนเนาะ อันนี้ก็เป็นบริเวณเนาะ นี่ทุกคนเป็นบริเวณวัดเนาะทุกคนเนาะอันนั้นก็สิเป็นเวทีเนาะทุกคนเนาะมื้อแลงอาจสิมีแบบที่เขาเจ้าแบบ อาจสิแสดงเนาะทุกคน นั่นขึ้นมานั่นกับ องค์พระองค์ ท้าวเวสสุวรรณเนาะทุกคนเนาะ ยึดเหนี่ยวจิตใจชาวพุทธเนาะทุกคนกราบไหว้บูชา นี่ทุกคนถัดมานี่ก็เป็น พระองค์ขาวเนาะทุกคนเนาะ คนก็แห่แหน หลั่งไหลขึ้นมากราบไหว้บูชาเนาะทุกคน อันนี้เป็นมื้อที่เปิดงานเรียบร้อยเลยเด้อแต่ว่าจุด อ่าสำคัญคืออยู่ทางหน้าเนาะทุกคน
มึงเจอแล้วเนี่ยทุ่มฮักไปแล้ว
ส่วนด้านในกับ สิบ่ค่อยมีคนเนาะทุกคนเนาะแต่ยามมื้อแลงอาจสิหลายเนาะทุกคน ด้านในไปทางนั้นก็คือ เป็นบ่อนที่สลาถ่ายให้เบิ่งตอนแรกเนาะทุกคนเนาะอันนี้สลาเข้ามาด้านทางในแล้วก็สิประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ สลาพามาเบิ่งโซนน้ำตกเด้อ น้ำตกจำลองเนาะทุกคน <laughs> สร้างขึ้นมาเนาะทุกคนเนาะ อยู่ระหว่างพญานาคเนาะทุกคน ทุกคน พญานาคสองพญาพญานาคสองตัวบักใหญ่เลยทุกคน สวยงามแฮง อันนี้ก็เป็น โซนแบบถ่ายข้างบนลงไปเนาะทุกคนเนาะก็สิประมาณนี้เนาะทุกคน เขาเจ้าสิแห่ไปใส่บ่ฮู้ เดี๋ยวตามก้นเขาเจ้าไปเนาะทุกคนเนาะ บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิแห่ไปไส คืออิหยัง ต้องไปย่างบ่ ทุกคน เขาเจ้าสิย่างออกข้างนอกเนาะทุกคนเนาะ เพิ่นสิย่างออกไปข้างนอกบ่ นี่ทุกคน เขาเจ้าสิพอดเนาะพอสิพอดแล้วก็แห่ออกข้างนอก วัฒนธรรมเนาะทุกคน วัฒนธรรมก็จะประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ พอดแล้วเราก็ย่างออกข้างนอกเนาะทุกคน แบบ ตัวแทนแต่ละหมู่บ้านเนาะ มีบ้านนั่นบ้านนี่มารวมกัน ไปทุกคนเดี๋ยวไปน้ำเพิ่น เขาพากันย่างออกข้างนอกเนาะทุกคนเนาะอาจจะไปเปิดงานอยู่ทางนอกเนาะทุกคน ตาก็สิย่างออกไปนำเขาเจ้า ไปเบิ่งพิธีเปิดงานนำสลาเด้อ เพราะว่าเขาเจ้าต้องเปิดงานก่อนเนาะทุกคน แล้วจึงเขามาที่หลัง แล้วค่อยเขามาวัดมหาโศกเนาะทุกคนเนาะตอนนี้เขาเจ้าต้องไปเปิดงานก่อนเนาะ เดี๋ยวสลาสิย่างออกไปมีนัก มีเด็กน้อยนักเรียนนำเด้อทุกคนอันนี้ก็คือเป็นหนังนอก เด็กน้อยนักเรียนเนาะทุกคนเนาะ คือเป็นเด็กน้อยนักเรียนเนาะทุกคน นี่ก็อีกส้นเผ่าหนึ่ง ทุกคน อ๋อไปแล้ว ทุกคน นี่เนาะทุกคนเนาะ ออกมาถนนแบบนี้เลยเนาะทุกคน ก็คือสิเฮ็ด กั้นถนนเลนหนึ่งเลยเนาะทุกคน
ไปหายางไว้ในลูกกูนะมา นี่ไรหายางไว้ในลูกกู
ยึดถนนเลย
แม่ลูกอันนี้ก็พอแห้งอุ้มกันไปกันมา
<laughs> ปลูกกันไปกันมา เขาจะเอาออกมาเปิดงานอยู่นอกบ่ นี่เนาะทุกคน เป็นประเพณีเนาะทุกคนเนาะมีกล้องอีต้มพร้อม นี่ก็พากันย่างเขาไปหนางานเนาะทุกคนเนาะ มีชาวบ้านแต่ละบ้านแล้วก็มี นักเรียนเนาะทุกคนเนาะ สิประมาณนี้เนาะทุกคน เพื่อสิเขาไปหนางานเนาะ โอ้โหโอ้ยเกาะเพิ่น ป้ายแต่ละบ้าน นี่ทุกคน
เข้ามาแล้วเนาะ
อันนี้ก็ทางหน้างานเนาะทุกคน ก็จะมีเครื่องขาย มีป้าโปง แบบนี้เนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งหน้างานกัน
ย่างเข้ามาเลยเด้อย่างเข้ามาเลยเด้อ
อันนี้ก็มาฮอดหน้างานเลยเด้อทุกคน หน้างานกับทุกบ้านก็สิมาร่วมกันแบบนี้เนาะทุกคนเนาะ ก็คือแบบมาเฮ็ดพิธีเปิดปีท่องเที่ยวก่อนเนาะทุกคนเนาะ นี่ทุกคน
เจ้า
เปิดปีท่องเที่ยววัดมหาโชคเนาะทุกคนเนาะ
เนาะ ขอ ขอโทษน้ำกันน้องมาได้เดี๋ยว ขอแจ้งก้อนก้อนขบวน ก้อนบ้านใหญ่ลงเห็นกระบองเพชร เออ อันดับต่อไป
อันนี้ก็เป็นวงดนตรีเนาะทุกคนเนาะ กำลังเอาตู้ลง
เออ เอายืนนะยืนนะยืนนะ ไปได้ไปได้ไปได้ออกไปข้าว
วงดนตรีก็จัดใหญ่จัดเต็มขนาดนี้ทุกคน บ่าวผู้ไทย วงดนตรี
ช่วยกันเนี่ยช่วยกันเนี่ยก้อน
หนุ่มผู้ไทยเนาะทุกคน หนุ่มผู้ไทยมาลง
อนุกรรมการผู้บริการ
อันนี้ก็กำลังเกียมเนาะทุกคนเนาะ
จัดช่วยกันเนาะ
มื้อแรงนี่คือบรรเลงละมื้อแรง
ถอยออกถอยออก
นี่ทุกคน
รถจักรออกเด้อรถจักรออกเด้อ
คนเนาะ
บ่มีเสื้อผ้าเขาวันนี้เอาอยู่ใส่
อันนี้คือเป็นทางหน้างานเนาะทุกคนเนาะ
แต่บ่เป็นหยัง เรื่องนี้เขาจึงวางกันใหม่ เนาะแล้วก็วางกันใหม่บ่เป็นหยัง
เขาเจ้ากำลังสิแห่เขาเนาะทุกคน กำลังสิแห่เขาเด้อ
เอาเกียม เริ่มสตาร์ท
สบายดีบรรดา ผ่านการนำผักหลาดขันแขวงขันเมือง เมืองอ้อมข่าง บริษัทห่างห้าน ธุรกิจประกอบการพ่อแม่พี่น้องชาวเมืองอาจสะพังทองที่นับถือและหักแพง
พวกข้าน้อยขออนุญาตเฮ็ดหน้าที่พิธีกรประชาสัมพันธ์ ประชาสัมพันธ์และบรรยายขบวนแห่พาเหรดพิธีเปิดปีท่องเที่ยวเมืองหาดสะพังทอง ขอนำภาพบรรยากาศเข้าสู่กองกำลังขบวนแห่พาเหรดเปิดปีท่องเที่ยวเมืองหาดสะพังทองติดพันกับบุญนมัสการขอบใจจาก วัดป่ามหาโชคชัยดา ดังต่อไปนี้ระยะ แต่ละก้อนกำลังห้าม
อันดับทำอิฐก้อนกำลังขบวนกองดุริยางค์ของชาวหนุ่มเยาวชนนำหน้าขบวนพาเหรดเข้าสู่พิธีเปิดงาน
ตามมาด้วย ตามมาด้วยก้อนกำลัง ตามมาด้วยก้อนกำลังชาวหนุ่มนักเรียนมปลายโรงเรียนจำนวนร้อยน้องนุ่งสูทชาวหนุ่มห้าสิบน้องนุ่งสูทนักเรียนจำนวนห้าสิบน้องถือทุงชาติทุงยิว ทุงท่องเที่ยวอย่างหน้าขบวนแห่
ตามมาด้วยน้องนักเรียนชายสองน้องนุ่งสุดสาวหนุ่มแพตาโลหมัดแอลแห่โลโก้ปีท่องเที่ยวกาหูข้างเป่าแคน
ตามมาด้วยน้องนักเรียนหญิงสองสามน้องนุ่งสูทลาวสูทเผ่าเข้าผมเปียกแห่แห่คำขวัญของเมืองอาจสะพอง
ตามมาด้วยน้องนักเรียนชายสี่น้องนุ่งสุดนักเรียนหรือสุดสีคำแพตาโลหมัดแอลแห่ภาพจำลองสถานที่ท่องเที่ยวของเมือง
ตามมาด้วยก้อนกำลังขบวนฟ้อนจากแปดหมู่บ้านสามบ้านใหญ่ เริ่มต้นจากก้อนขบวนบ้านใหญ่ ประกอบด้วย ประกอบด้วยนายสาวจำป้ายหนึ่งน้องแห่ภาพสถานที่ท่องเที่ยวของห้อยประวัติศาสตร์ค่ายทหารฝรั่งโรงเรียนนายห้อย ของประเทศสาธารณรัฐเมืองลาวสองน้อง
ก้อนกำลังขบวนฟ้อนกองหญิงกองหางสามสิบคน นุ่งสุดตามเอกลักษณ์ของบ้าน
ตามมาด้วยก้อนกำลังหมู่บ้านบ้านตะบองเพชร ประกอบด้วยนางสาวจับป้ายหนึ่งน้องแห่ แห่ผ้าแห่ผ้าเทศกาล บุญกองเข่าใหญ่ของเมืองสองน้อง ก้อนกำลังขบวนฟ้อนกองตุ๊กกองหางสามสิบคนนุ่งถือตามเอกลักษณ์ของบ้าน
ขออนุญาตนำพาบรรยากาศมาจากบ้านที่หนึ่ง กลุ่มบ้านบ้านตะบองเพชรและบ้านใหญ่ดงเห็น กลุ่มบ้านตะบองเพชร และบ้านใหญ่ดงเห็น สี่นำนำพาโดยท่านสะอาดโพธจักรคณะกรรมการภ เมือง หัวหน้าคณะจัดตั้งเมือง ท่ານ ກຳມະຈອນ ວິໄລສັກ กรรมการพักเมือง หัวหน้าองค์การภายในเมือง ท่าน ພັນຕີ ສີໄຮ ໃບບົວທອງ ເລຂາຄະນະພັກຮາກຖານ ແລະ ທ່ານ ພັນມະຫາ ຈັນທະວົງ ເລຂາຄະນະພັກຮາກຖານ.
ກຸ່ມບ້ານບ້ານຕະບອງເພັດ ແລະ ບ້ານໃຫຍ່ດົງເຫັນ ປະກອບມີ ຫົກ บ้านขึ้นกับ คือ บ้านดงเห็น บ้านตะบองเพชร บ้านหนองปากซอง บ้านดอนปะไล บ้านสะพังแก้ว บ้านนาสว่าง เป็นกลุ่มบ้านเทศบาลของเมือง ประชากรส่วนใหญ่แม่นเผ่าลาว ในนั้นมีบ้านนาสว่างเป็นเผ่ามะกอง วิถีชีวิตภาษาปากเว้าเป็นเอกลักษณ์ของเผ่าตนเอง。